เจ้าคนเลี้ยงแมวหลอดจากรังสิตตกลง เจ้าเลือกฝั่งไหนระหว่างสภาเขียว หรือสภาดำ
ถ้าเจ้าเลือกสภาเขียวเจ้าจะอยู่ฝั่งที่มีกองทัพและกำลังพลมากมาย
แต่เรามีมังกรเยอะกว่า
แต่สภาเขียวมีมังกรที่ตัวใหญ่กว่า
ใหญ่แต่เราเยอะเข้าใจไหมมันเยอะไง
ใหญ่กว่า
ใหญ่แต่ไม่เยอะไง
แต่ก็คุณภาพไง
ให้ไม่คือฟังดีๆคือเยอะ แต่เรา
ใหญ่ใหญ่
เยอะ
ใหญ่กว่า
เราเยอะกว่า
บอกว่าใหญ่กว่า
เยอะ
มันใหญ่กว่า บอกว่าใหญ่กว่า
เยอะเยอะกว่าไม่ฟังไม่ฟัง
มันใหญ่กว่า
เยอะเยอะ
ใหญ่
เยอะ
โอ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ก็ไปงาน House of the Dragon Season 2 ไง
ที่ไหนอะ
สยามพารากอนรีบไปนะเดี๋ยวรถติด
เอาเฮ้ยไปด้วย
ใช่แล้วครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ TikTok Creator House เพื่อมาชมซีรีส์แห่งปีอย่าง House of the Dragon Season 2 ซึ่งในอีเวนต์นี้มากับคอนเซปต์ถึงคราวต้องเลือกข้างทำให้เรา creator ต้องแบ่งทีมดำกับทีมเขียวซึ่งเป็นบรรยากาศที่สนุกมาก
เอาสงครามผมจะเอาสงครามเอาไม่ได้
ยังมีกิจกรรมที่ให้เราสร้างตัวละครจากซีรีส์ House of the Dragon อีกด้วย บอกเลยว่าอีเวนต์นี้นอกจากจะได้พบปะเหล่า creator ที่เป็นแฟนคลับของซีรีส์นี้ยังได้ประสบการณ์สุดพิเศษจากอีเวนต์นี้อีกด้วย
My Queen ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ queen
นู่น
queen ค่ะ queen ค่ะเลดี้
และทุกคนต้องเลือกข้างแล้วห้ามพลาดกับซีรีส์แห่งปีอย่าง House of the Dragon Season 2 ฉายแล้ววันนี้ที่ HBO Go.